สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ก้าวของเก้าค่ะ วันนี้เรามาทำไส้อั่วไก่สมุนไพรแน่นๆทานกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้เนื้อสะโพกไก่ สี่ กิโลกรัมค่ะ ที่เราใช้เนื้อสะโพกไก่ก็เพราะว่าเนื้อส่วนนี้จะนิ่มนะคะ มีมันแทรก เวลาทำไส้อั่วแล้วจะได้ไม่แข็งกระด้างค่ะ ไส้หมูหมักเกลือความยาว สิบ เมตรค่ะ พริกแกงไส้อั่วประกอบด้วย ข่าบุแตก ห้าสิบ กรัม กระเทียมจีน หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม หอมแดง สองร้อยหกสิบ กรัม ตะไคร้ หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม ขมิ้นบุให้แตกนะคะ หกสิบ กรัม รากผักชี สิบ กรัม พริกชี้ฟ้าแห้งเม็ดใหญ่ สามสิบห้า เม็ด แล้วก็พริกขี้หนูแห้งจินดา สิบ เม็ดค่ะ เม็ดลูกผักชีคั่วบด หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่ง กะปิ หนึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงรสประกอบด้วยซีอิ๊วขาว เจ็ด ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม หก ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสไก่ สองช้อนโต๊ะ ใบมะกรูดหั่นฝอย ยี่สิบสี่ ใบ ยิ่งใส่เยอะยิ่งหอมอร่อยนะคะ รายละเอียดวัตถุดิบทั้งหมดอยู่ด้านล่างวิดีโอนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้โหลดไส้ในวันนี้คือ ส่วนหัวของขวดน้ำพลาสติก และฝาขวดน้ำเจาะรูด้วยนะคะ เราจะใช้ฝาขวดน้ำช่วยล็อกไส้ให้ติดกับปากขวดขณะที่เรายัดไส้นะคะ จะทำให้เรายัดไส้ได้ง่ายขึ้นพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ให้นำไส้มาล้างน้ำทำความสะอาดเอาเกลือออกสัก สี่ถึงห้า ครั้งนะคะเราจะล้างไส้ด้านในนะคะ โดยการกรอกน้ำใส่ลงไปในไส้แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไส้ที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ ให้แช่น้ำและเอาเข้าตู้เย็นพักไว้ก่อนค่ะ เวลาจะใช้ค่อยทยอยนำออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อมาให้เราเตรียมทำพริกแกงไส้อั่วกันค่ะ ใครจะใช้ครกตำหรือใช้เครื่องบดแล้วแต่ความสะดวกเลยนะคะ สำหรับเราวันนี้จะใช้เครื่องบดพริกแกงช่วยในการบดค่ะ โดยเราจะบดสองรอบนะคะ รอบแรกจะบดให้เครื่องพริกแกงแต่ละชนิดละเอียดก่อน แล้วค่อยนำมาบดในรอบที่สองนะคะ เป็นการบดผสมเครื่องพริกแกงให้ส่วนผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ เรามาเริ่มบดรอบแรกกันค่ะ โดยจะบดพริกแห้งก่อน เครื่องบดเรามีขนาดเล็กนะคะ ดังนั้นเราจะทยอยบดเครื่องแกงทีละอย่างค่ะ บดพริกละเอียดประมาณนี้ค่ะ เทใส่ถาดพักไว้ค่ะ ต่อมาทยอยบดหอมแดง กระเทียม ข่า และขมิ้นกันต่อนะคะ บดละเอียดได้ประมาณนี้ค่ะ เทรวมในถาดได้เลยค่ะ แล้วมาบดต่อด้วยหอมแดง ข่า ขมิ้น ตะไคร้ค่ะ สุดท้ายตะไคร้ส่วนที่เหลือทั้งหมดค่ะ แล้วก็กระเทียมส่วนที่เหลือ ตามด้วยรากผักชี บดให้ละเอียดเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ นำมาเทใส่ถาดเครื่องแกงเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นนำเม็ดรากผักชีคั่วป่นใส่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วนะคะ ตามด้วยกะปิ บดยีกะปิคลุกเคล้ากระจายให้ทั่วเครื่องพริกแกงเลยนะคะ เราบดเครื่องพริกแกงให้ละเอียดในรอบแรกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปบดรอบที่สองกันต่อค่ะ เพื่อให้เครื่องพริกแกงละเอียดขึ้นและส่วนผสมเข้ากันดีค่ะ ทยอยตักพริกแกงใส่โถปั่นเพื่อบดรอบสองกันนะคะ เทใส่ถาดแยกไว้ต่างหากค่ะ บดส่วนที่เหลือต่อจนหมดนะคะ พริกแกงไส้อั่วของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมใช้งานแล้วค่ะ ให้เรานำเนื้อไก่ออกจากตู้เย็นเลยนะคะ ใช้เจลเก็บความเย็นรองก้นถาดนะคะ เพื่อรักษาอุณหภูมิของเนื้อไก่ค่ะ ยิ่งช่วงนี้อากาศร้อนนะคะ เนื้อไก่จะเสียง่ายค่ะ เทเนื้อไก่ลงไปในถาดเลยค่ะ แนะนำว่าขั้นตอนนี้ควรใช้ถาดหรือภาชนะที่มีปากกว้างนะคะ ในการผสมเครื่องปรุงค่ะ จะทำให้ส่วนผสมกระจายตัวคลุกเคล้าเข้ากันดีขึ้นนะคะ เราจะเริ่มปรุงรสให้กับเนื้อไก่ก่อนค่ะ ใส่ผงปรุงรสไก่ลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตามด้วยน้ำตาลทราย ซีอิ๊วขาว และซอสหอยนางรมค่ะ คลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วให้ใส่พริกแกงไส้อั่วลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้พริกแกงเข้ากันดีกับเนื้อไก่เลยนะคะ ตอนนี้พริกแกงเข้ากันดีแล้วค่ะ ให้โรยใบมะกรูดหั่นฝอยลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ใบมะกรูดใส่เยอะๆยิ่งหอมยิ่งอร่อยนะคะ อยู่ต่างประเทศใบมะกรูดก็จะหาซื้อยากเหมือนกันค่ะ ถ้าปลูกเองได้ก็จะดีนะคะ พอเข้ากันดีแล้วให้ใส่จานเข้าไมโครเวฟลองชิมรสชาติดูค่ะ ชิมรสดูแล้วหอมสมุนไพรอร่อยมากค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ให้เรานำไก่พักไว้ในตู้เย็นนาน สามสิบ นาทีค่ะ พอครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วค่อยทยอยแบ่งออกมายัดไส้นะคะ ครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วค่ะ เราจะมายัดไส้ไก่กันนะคะ เอาเจลเก็บความเย็นรองก้นถาดเหมือนเดิมค่ะ ถาดนี้จะใช้วางไส้อั่วที่เรายัดไส้เสร็จแล้วนะคะ เอาเจลเก็บความเย็นวางก้นกระมังที่ใส่ไก่ด้วยค่ะ เนื้อไก่เราจะได้มีความสดเย็นตลอดเวลานะคะ ขณะที่เรายัดไส้อยู่ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือทยอยนำเนื้อไก่ออกมาทีละส่วนนะคะ เพื่อยัดไส้ไม่ต้องเอาออกมาหมดค่ะ ให้แช่พักไว้ในตู้เย็นเหมือนเดิมนะคะ เพื่อรักษาความเย็นให้กับเนื้อไก่ ป้องกันแบคทีเรียเจือปนค่ะ เรามาเริ่มยัดไส้กันค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการยัดไส้คือส่วนบนของขวดน้ำที่เราตัดออกมา และฝาขวดที่เจาะรูนะคะ ให้เราผูกปลายไส้ด้านหนึ่งให้แน่นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาฝาขวดร้อยลงไปค่ะ ปลายไส้อีกด้านหนึ่งขยายข้อปากขวดค่ะ เอาฝาขวดมาขันล็อกนะคะ เพื่อไม่ให้ไส้ลื่นหลุดขณะที่เรากำลังยัดไส้อยู่นะคะ หลังจากนั้นใส่เนื้อไก่ลงไปค่ะ ใช้นิ้วกดให้ไก่ไหลลงไปในไส้นะคะ ทยอยไล่เนื้อไก่ให้ลงไปสู่ปลายไส้อีกด้านหนึ่งค่ะ อย่าใส่ไส้แน่นเกินไปนะคะ เพราะเวลาเรานำไปอบหรือย่าง หรือว่าจะนำไปทอด อาจจะทำให้ไส้แตกได้ค่ะ ระหว่างที่โหลดไส้อยู่นั้น หากเห็นฟองอากาศในไส้นะคะ ให้เราใช้เข็มเจาะเพื่อระบายอากาศออกด้วยค่ะ จะทำให้สอดไส้ได้ง่ายขึ้นและไส้ไม่แตกนะคะ ถ้าเรายัดไส้อั่วให้มีขนาดยาวจะใช้เวลาค่อนข้างมากนะคะ เพราะใช้เวลาในการไล่เนื้อไก่จากด้านหนึ่งสู่ปลายไส้อีกด้านหนึ่งจะใช้เวลานานค่ะ แต่ถ้าตัดไส้ให้สั้นลงนะคะ จะทำให้โหลดไส้ได้ง่ายขึ้นและไวขึ้นค่ะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ โหลดไส้เสร็จแล้วสังเกตจะเห็นฟองอากาศในไส้อั่วนะคะ ให้เราใช้เข็มเจาะไล่ฟองอากาศออกค่ะ เวลานำไปอบไปย่างหรือทอด ไส้จะได้ไม่แตกนะคะ เราจะแบ่งบางส่วนไปทอดทานวันนี้เลยนะคะ ใช้หม้อทอดนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเยอะหน่อยค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการทอด ระหว่างที่รอไส้อั่วสุก เราจะนำไส้อั่วส่วนที่เหลือไปนึ่งนะคะ เพื่อเก็บไว้ในช่องแช่แข็งค่ะ เราจะใช้เวลาในการนึ่งนาน สามสิบ นาทีนะคะ พอน้ำเริ่มเดือดให้เบาไฟเป็นไฟอ่อนค่ะ นำไส้อั่วไปนึ่งได้เลยนะคะ นึ่งผ่านมา สิบห้า นาทีแรกนะคะ ให้เราเปิดฝาหม้อออก แล้วใช้เข็มเจาะรูไส้ระบายอากาศนะคะ จะทำให้ไส้อั่วไม่แตกค่ะ หลังจากนั้นปิดฝานึ่งต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ ให้ครบเวลาที่กำหนดค่ะ นึ่งจนครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ให้ยกลงจากเตาตั้งพักให้เย็นค่ะ รอให้เย็นตัวลงก่อนนะคะ ค่อยบรรจุใส่ถุงแช่ช่องฟรีซค่ะ พอไส้อั่วเย็นตัวลงแล้ว ให้แบ่งบรรจุใส่ถุงซิปล็อกนะคะ แยกตามปริมาณที่จะใช้ทานในแต่ละครั้งค่ะ ถุงใหญ่นี้เตรียมไว้สำหรับเพื่อนๆ ห้าถึงเจ็ด คนค่ะ เก็บเข้าตู้แช่แข็งไว้ก่อนนะคะ เวลาจะทานให้นำออกมาทอดให้ร้อนนะคะ เป็นสีเหลืองทองแล้วก็ทานได้เลยค่ะ ไส้อั่วที่ทอดตอนนี้สุกแล้วค่ะ หอมสมุนไพรมีรสกลมกล่อม เผ็ดอ่อนๆด้วยนะคะ อร่อยมากค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ